สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชม มื้อนี้มาพบกับช่องยายไพพากินพารวยคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้า มื้อนี้ยายไพได้นำข้อมูลแนวทางตำลาวมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทาง ก่อนสิไปรับชมรับฟัง ยายไพฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพนำเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะ ยามยายไพลงคลิปใหม่ๆ หรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆ พี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะค่ะ พี่น้องมักอาจารย์ใด ชื่นชอบอาจารย์ใด หรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่เว้าหลายยายห่างเนาะพี่น้องค่ะ ไปเบิ่งข้อมูลตำลาวอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยเนาะค่ะ มาเบิ่งแนวทางนี้จ้ะพี่น้อง แนวทางนี้นะคะ พี่น้องคะ เป็นแนวทางของแอดคนสุราษฎร์เนาะพี่น้อง แคปหน้าจอเลยนะพี่น้องค่ะ ยายไพอ่านสองตัวให้เนาะ สองตัวมี 52 53 72 73 90 90 10 50 07 02 03 นะคะ สำหรับแนวทางของแอดอันคนสุราษฎร์นะคะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทาง เพิ่นบ่มีชื่อเนาะพี่น้อง งวดที่แล้วมา 1 ให้ 41 ให้ 14 มา 41 นะจ้ะ งวดนี้ 31 32 33 41 42 43 นะคะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางของแอดการ์ตูน บ่ได้เอามาให้พี่น้องเบิ่งโดนแล้วนะคะ พี่น้อง สำหรับแนวทางแอดการ์ตูนหรือว่าแอดวราพรนะคะ พี่น้องคะ บ่ค่อยเห็นแนวทางเพิ่นมาเนาะพี่น้อง ต้องขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อพี่น้องคะเนาะ เพิ่นบอกว่าเลขเด่นงวดที่แล้วเด่น 4 กับ 3 กับ 4 นะคะ มา 4 เนาะพี่น้องเนาะ งวดนี้ว่าซั่นพี่น้องคะ เพิ่นบอกว่าเด่น 0 กับ 1 มาตัวใดตัวหนึ่งสำหรับแนวทางแอดการ์ตูนหรือว่าแอดวราพรนะคะ พี่น้องคะเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางสูตรนี่ขนมลาวเด่น 6 กับ 7 ว่าซั่น ฟัน 67 867 275 ถ้าเบิ้ลกะ 6677 พะนะพี่น้องคะ เอามากะจวดจาดฟาดบึ้มตามเพิ่นได้เนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดโจ๊กเกอร์เนาะ มาเบิ่งแนวทางแอดโจ๊กเกอร์ค่ะพี่น้องค่ะ แอดโจ๊กเกอร์บอกว่าขนมลาวนะคะ หลักร้อย 8 กับ 9 หลักสิบ 3 กับ 4 หลักหน่วย 4 3 2 หลักสิบกับหลักหน่วย หลักสิบและหลักหน่วย ชนกัน 3 กับ 4 เนาะพี่น้องเนาะ มีสิทธิ์เบิ้ลได้นะคะ พี่น้องวันนี้เนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้สูตรนี้เป็นแนวทางของเพื่อนบ้านนะคะ เพื่อนบ้านวันที่ 28 งวดที่แล้ว 541 นะคะ งวดนี้มี 52 51 52 และ 53 หาอะไรดีนะคะ ต่อไปเลยจ้า สูตรนี้เป็นแนวทางของแอดวิไลพรนะคะ ถ้าจำชื่อบ่ผิดเนาะ งวดที่แล้ว 55 กับ 51 นะคะ งวดนี้ 29 และ 25 เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้นะคะ พี่น้องคะ สูตรนี้เป็นแนวทางของบ่าวไทยย่อเนาะ เอาแนวใดล่ะพี่น้อง ขยายขึ้นคือเป็นแนวนี้ โทรศัพท์สองเครื่องพี่น้องคะ กำลังสิไปพร้อมกัน <laughs> เบิดทั้งสองเครื่องเนาะพี่น้อง โอ้ย เป็นตาลิตนยายไพแฮงเนาะค่ะ เข้ามาลืมแล้ว เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายไพนำเด้อจ้าพี่น้องเนาะ เป็นกำลังใจให้ยายไพนะคะ พี่น้องค่ะ มาเบิ่งค่ะ สูตรนี้เพิ่นบอกว่า 58 59 สองตัวเพิ่นนะคะ แล้วก็แคปหน้าจอสามตัวเด้อ แล้วก็มีเพิ่นชุดเน้นเพิ่น 5807 5897 5908 นะคะ ชุดเน้นเพิ่นเนาะ ต่อไปเลยค่ะ อันนี้เพิ่นบอกว่าตำลาวมื้อนี้เด่น 7 เด้อว่าซั่น มาเบิ่งค่ะ อันนี้แอดนนท์เนาะค่ะ เพิ่นบอกว่าตำลาวมื้อนี้เด่น 5 นะคะ 50 52 51 56 650 นะคะ น่าจะเป็น 2650 เนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้เด้อพี่น้อง บ้านแอดฟินิกนะคะ แอดฟินิกบอกว่าตำลาวมื้อนี้เด้อว่าซั่น เด่น 6 กับ 7 นะคะ พี่น้องคะ เด่น 6 และ 7 เนาะ เพิ่นบอกว่า 62 63 64 75 77 79 เนาะค่ะพี่น้องคะ แล้วก็ 68 37 นะคะ สำหรับแนวทางของแอดฟินิกเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้นะคะ เป็นแนวทางแอดเบนนะคะ กาแฟไทยว่าซั่นเนาะค่ะพี่น้องคะ มาเบิ่งค่ะ กาแฟไทยเพิ่นบอกว่าเด่นงวดนี้ โอ้ย กาแฟไทยวันที่ 28 โอ้ย ตำลาวยายไพไปแล้วเด้พี่น้องคะ เอิ้นกลับคืนมาเลยเด้อ หนาวคักหลายละมั้ง ทางใดหนาวแน่เนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าอยู่ร้อยเอ็ดทางบ้านยายไพน่าจะหนาวเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ไผอยู่ร้อยเอ็ดคือยายไพแน่พี่น้อง อำเภอหนองพอกเนาะ ยายไพอยู่อำเภอหนองพอกนอกเขตเทศบาลนะคะพี่น้อง มาเบิ่งค่ะ ขนมลาวมื้อนี้ 7560 7561 นะคะ น่าจะ 6061 เนาะ สองตัวท้าย สองตัวเทิงนะคะพี่น้อง ข้างล่างก็น่าจะเป็น 75 แขนๆ เม็ดเดียวนะคะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทาง เพิ่นบอกว่าบนเด่น 7 ล่างเด่น 6 ว่าซั่นเนาะค่ะ มาเบิ่งค่ะ 7 อะไรดี 71 79 76 60 61 68 นะคะ เอามักตัวใดกะจวดจาดลองเบิ่งค่ะ มาเบิ่งค่ะ เพิ่นชื่อว่าแอดกอยใจนะคะ แอดกอยใจโดนๆ ได้เรื่องคนของเพิ่นสามตัวแบบนี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ หาลางเทื่อก็พ้อ หาลางเทื่อก็บ่พ้อเนาะพี่น้องเนาะ หลายแฮงเนาะแนวทางเนาะพี่น้องค่ะ มาเบิ่งค่ะ เพิ่นบอกว่า 468 นะคะ 416 นะคะ เน้น 49 89 นะคะ ข้างบน 86 กับ 16 ข้างล่าง 49 กับ 89 เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้เนาะพี่น้องเนาะ เป็นแนวทางของแอดเล็กสมศักดิ์นะคะ แอดเล็กสมศักดิ์บอกว่าตำลาวมื้อนี้เด่น 2 เนาะค่ะ เพิ่นบอกว่าแขนๆ ก็คือ 292 247 แล้วก็ 727 นะคะ สองตัว 92 47 7 27 และ 22 นะคะ ต่อไปเลยจ้ะ แอดทะเลใจนะคะ มื้อนี้เด่น 6 กับ 7 นะคะ แอดทะเลใจเนาะ ยายไพอ่านสองตัวพี่น้อง แคปสามตัวเด้อพี่น้องเด้อนะคะ เพิ่นบอกว่า 51 61 71 91 56 66 67 และ 77 แอดทะเลใจกับเขาดีเด้พี่น้อง เนาะ ไผมักแนวทางแอดทะเลใจก็แคปหน้าจอเด้อ คันหลุดก็บ่ได้พองวดเนาะพี่น้อง คันหลุดงวดนี้งวดหน้าก็มาจั่งซี้นะคะพี่น้อง สำหรับแนวทางแอดทะเลใจเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของยายไพเด้อบัดพี่น้องค่ะ 5 มาสามโต บ่รู้ว่าสิเบิ้ลบ่ อาจจะเบิ้ลโตอื่นก็ได้ บ่ได้เบิ้ล 55 เนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่ายายไพให้เน้น 4 เด้อพี่น้องค่ะ อันตัวใดมาก่อน มาหลายก็ซ่าง แต่ว่ายายไพให้ตัวเด่นก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เอามากระจวดจาดได้นะคะพี่น้องเนาะ ยายไพบอกว่าเด่น 4 กับ 5 สามตัว 595 พะนะพี่น้องค่ะ เจาะไปที่ 45 49 46 เนาะค่ะ ชุดวินอยู่ที่ 45 96 เนาะค่ะ สำหรับขนมลาวยายไพมื้อนี้เด้อ ขอให้มาตัวเจาะเด้อพี่น้องเด้อเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้เพิ่นบอกว่าเลขเด่นอยู่ที่ 95 แค้นๆ ว่าซั่นพี่น้อง เหมือนสามตัวยายไพเนาะ สามตัวยายไพกับ 95 คือกันเนาะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางแอดจันทพลตำลาวมื้อนี้น่าจะมีให้เห็น 748 96 เนาะค่ะ ถ้าเว้าเรื่องเลขดับเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าดับเอาอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ถ้าดับสูตรดับยายไพน่าจะดับหนึ่งล่างเนาะพี่น้องเนาะ งวดนี้น่าจะดับ ขนมลาวน่าจะดับหนึ่งล่าง สิเอาอยู่บ่ล่ะพี่น้อง ลองเบิ่ง คันผู้ใดได้เห็นคลิปนี้ก็ได้รู้ว่ายายไพให้เลขดับลาวเนาะพี่น้องเนาะ ดับหนึ่งล่างนะคะพี่น้อง มาเบิ่งว่าสูตรนี้สิเอาลาวอยู่บ่เนาะค่ะพี่น้อง ตำลาวอยู่บ่เนาะค่ะ สำหรับแนวทางเลขดับยายไพงวดแรกเด้อพี่น้อง ลองเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะ เนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้แอดวิมลนะคะ แอดวิมลพวงน้อยนะคะ พี่น้องคะ เพิ่นบอกว่าขนมลาวมื้อนี้ 05 50 005 050 ว่าซั่น 5005 นะคะ เพิ่นว่าจังซี่เนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ มักกะจวดจาด ยายไพก็ว่า 5 ละมาสามตัว แต่ว่าให้เด่น 4 เนาะพี่น้อง มัก 4 คือเก่าพี่น้องคะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางวัยรุ่นสวนบักพร้าวว่าอัด 8 เด้อมื้อนี้เด้อ มี 8 ว่าซั่น 84 85 เท่านั้นเนาะพี่น้องเนาะ คันว่ามาเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้แอดอุดมธัญญาหารนะคะ ขนมลาวว่าซั่นพี่น้องคะ งวดนี้ 125 เน้น 25 ว่าซั่น ขนมลาวของแอดอุดมนะคะ ต่อไปเลยจ้า แอดแจ็คเลือกเกลือบอกว่าตำลาวมื้อนี้ 9227 นะคะ ข้างบน 27 ข้างล่าง 92 จวดจาดโลด 27 กับ 29 อย่าเว้าหลายว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะ ต่อไปเลยค่ะ อันนี้เป็นแนวทางของแอดไพนะคะ เด่นล่างเนาะ มาเบิ่งแนวทางเด่นล่างแอดไพค่ะ เพิ่นเน้น 37 ตัวเดียวแขนๆ ได้พี่น้องเนาะ ตัวร่วมก็สิมี 26 36 4 48 46 27 37 47 นะคะ ชุดเต็มนะคะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้สูตรนี้เป็นแนวทางของแอดไพคือกัน แต่ว่าเป็นแนวทางเทิงงวดที่แล้ว 41 เนาะ งวดนี้เน้น 05 06 และ 07 นะคะ ส่วน 15 16 17 25 26 27 เป็นตัวรองเนาะค่ะ ของแอดไพเนาะพี่น้องเนาะ บางทีเพิ่นสูตรเพิ่นตายนะคะ สูตรบ่เข้าเพิ่นก็หาแนวทางสูตรใหม่มาให้เนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้นะคะ เพิ่นบอกว่า 35 30 55 50 เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้แอดกอยใจว่าเลขเด่นนะคะ งวดที่แล้วเด่น 4 กับ 7 มา 4 นะคะ งวดนี้เด่น 7 กับ 4 คือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า แอดหนูน้ำพี่น้องคะ หลักร้อย 792 สำหรับหลักร้อยหรือว่าหลักหน่วย หน่วยบนนะคะ เอ้ย หลักหน่วยล่างเนาะพี่น้องเนาะ หลักร้อยก็คือหลักหน่วยล่างเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นสูตรนี่ว่าซั่นพี่น้อง มีสองสูตรนะคะ หลักร้อยลาวว่าซั่น มีสองสูตร สูตรหนึ่ง 792 สูตรที่สอง 914 สว่าสองสูตรชนกันอยู่ที่ 9 เนาะพี่น้องเนาะ หลักร้อยชนกันอยู่ที่ 9 หรือว่าหน่วยล่างนั่นแหละว่าซั่น หน่วยล่างมี 9 พี่น้อง 9 อะไรดีเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า ปิดท้ายด้วยแนวทางของแอดหนูน้ำเนาะค่ะ แอดหนูน้ำบอกว่าขนมลาวมื้อนี้เด้อว่าซั่น งวดที่แล้วหลัก 10 คือ 5 ว่าซั่น งวดนี้ 670 พะนะ สำหรับแนวทางเด่น 10 ล่างของแอดหนูน้ำเนาะค่ะ ก็สิเป็น 696 69 79 09 ประมาณนี้แหละพี่น้อง คันว่า 9 อยู่หลักหน่วยบนนะคะ เอาหลักหน่วยล่างเนาะพี่น้องเนาะ ท้ายคลิปนี้ยายไพขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟัง ขอให้สุขภาพแข็งแรง เฮงๆ รวยๆ ปังๆ สุผู้สุคน ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้าที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทาง ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า สวัสดีจ้า